โห
เริ่มถอดกันเลยครับ
พี่พี่เอิญขาวขนาดนี้เลยเหรอ
ขาวมาก
เหมยลี่ต้องลองแล้ว แลบครีมให้ขาวด้วยครีมไดเม่นี่คือผิวก่อนทาค่ะทุกคนดูนะอืมโบกไปเยอะๆเลยนี่โบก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 
เหมยลี่ทำไรเฮ้ยบีบจวดๆไปเลยค่ะ
มาบีบเออช่วยน้องหน่อยไม่มีใครช่วยเลยเนี่ย
นี่ค่ะต้องโบก่ต้องโบกแบบนี้โบกแบบนี้เลย
นี เน้นๆเลย ตื่นเต้นอาจจะขาวขึ้นไหม
เฮ้ยมันขาวขึ้นจริงๆนะถ้าถ้าน้องทำแบบนี้ติดต่อกันเจ็ดวัน
โบกเลยโบกเลย เป็นยังไง
โหน้องจำผิวนี้ไว้เลยแล้วมันขาวขึ้นแบบจริงๆน้องจวดมากพี่บอกเลย
พี่ ช่วยช่วยน้องแรปหน่อยน้องไม่ว่างเลย
เออเออมาบริการ
แรปกันกลางสระน้ำนี้เลยค่ะทุกคนนี่คือทะเลอยากผิวสวยแบบว่าไปเที่ยวไงแล้วก็แรปสดๆตรงนี้เลยค่ะอุ้ยเร็วๆบริการเสร็จยังเนี่ย
เอาเธอโคตรขาใช่ไหม เดี๋ยวนึงดิ
โอ๊ยเร็ว
เออทำอยู่เนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ นี่รอสิบห้านาทีค่ะแต่สิบห้านาทีนี้ทำอะไรดีเต้นดีกว่า
Cause the players gonna play, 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 play. And the
ครบสิบห้านาทีแล้วค่ะทุกคนมาจะลอกให้ดู ตื่นเต้นนะมันจะขาวขึ้นไหม อู้ อู้อู้ สามสองหนึ่ง เดี๋ยวลูบให้มันเข้าผิวก่อน ขาต่อค่ะ
กลัวมันพังอยู่ที่ไง ก็เซฟแล้ว
นี่ทุกคนเป็นยังไงครบสิบห้านาทีแล้ว นี่ค่ะก่อนแลบกับหลังแลบเป็นยังไง เอ้ยผิวสวยมากทุกคนครีมไดเม่นะคะเป็นตัวครีมบำรุงใครที่แบบว่าไปเจอแสงแดดมาอย่างเงี้ยล้าจากแสงแดดผิวคล้ำลงนะคะครีมไดเม่นะคะบำรุงได้ทุกคนกดที่ตะกร้าเลยนะคะทุกคน